สวัสดีครับ วันนี้วันศุกร์นะครับ รัฐธรรมนูญนะครับธันวาคม สิบ นี้เราก็หยุดทำการขายซื้อหุ้นกันนะครับของประเทศไทย วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้วิธีการที่จะ ใช้กราฟนะครับของ TradingView นะครับ โดยที่จะใส่ตัวที่เป็นสคริปต์ที่ให้ดูการซื้อหุ้นขายหุ้นกัน ควรจะซื้อตรงไหน ควรจะเข้าตรงไหนเวลาไหนนะครับ โดยอ้างอิงวิธีการจากคุณลุงโฉลกนะครับ ขอบพระคุณคุณลุงโฉลกไว้ด้วยนะครับ ที่กรุณาให้สคริปต์เข้ามานะครับ เราก็เปิดหน้าที่เป็นชาร์ตหรือเป็นกราฟเทคนิคขึ้นมานะครับ อันนี้ก็จะเป็น set ในปัจจุบันนะครับ set ตลาด โดยที่ตัวที่สำคัญนั้นก็คือตัวที่เป็นที่เราจะต้องมี อินดิเคเตอร์นะครับ ก็กดเข้าไปที่การใส่ อินดิเคเตอร์นะครับแล้วเราก็เลือกดูตรงที่เป็นใส่คำว่า ซี ดี ซี นะครับ โดยมันจะเป็น ชื่อของตัวที่เป็นกราฟเป็น อินดิเคเตอร์ที่คุณลุงโฉลกเนี่ยได้ให้เอาไว้นะครับ ก็คือ Action Zone นะครับ ก็เป็น ซี ดี ซี Action Zone นะครับ ซึ่งมันจะมีหลายเวอร์ชันนะครับ เอาเลือกที่เราดูแล้วเราเข้าใจนะครับที่สุดแล้วเราก็เลือกออกมาสัก Action Zone หนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันสอง เวอร์ชันสาม เวอร์ชันต่างๆนะครับ เราก็เลือกแล้วเราก็เอามาดูกันนะครับว่ามีเทคนิคกันยังไงนะครับหรือก็คือว่าคุณลุงโฉลกได้เขียนสคริปต์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ประเด็นก็คือว่าถ้าจะซื้อก็ต่อเมื่อมีสีเขียวนะครับ ก็คืออย่างเช่นตรงนี้นะครับ ก็เข้ามาที่สีเขียวก็ไล่ซื้อมาเรื่อยนะครับ ปล่อยเขา take profit run มานะครับ จนกระทั่งเขายังไม่สั่งขายนะครับ เราก็ถือมาเรื่อยนะครับ ถือมาจนเสร็จจนสุด จนกระทั่งมีคำสั่งขาย เราก็เปลี่ยนแนว ตรงนี้ก็ตรงนี้ก็จะเป็นการเขาเรียกอะไร เป็นชั่วคราวนะครับ ก็ขายเราก็ขายทำกำไรก็จากนี่ถึงตรงนี้ก็ได้หลายจุดนะครับ ก็ได้หลายตังค์นะครับแล้วตอนนี้เข้ามาตรงนี้อีกจุดหนึ่งเราก็เขาสั่งซื้ออีกครั้งหนึ่งก็เป็นสีเขียวก็ซื้ออีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ออกตรงที่เขาสั่งออกนะครับ ดูมันง่ายใช่ไหมวิธีการมันง่ายมากๆนะครับในการเล่นตามนี้นะครับ คือเราจะเราเลือกจะเลือกเราจะดูหุ้นตัวอะไรนะครับ อย่างเช่นจะดูหุ้นตัวอื่นนะครับ เราก็พิมพ์เข้าไปอย่างเช่นว่า เซเว่น up นะครับ เซเว่น เราก็ up เข้าไป ก็จะออกมาเราก็กดดูนะครับ เซเว่น up นี้ถึงข่าวที่จะเล่นหรือยังนะครับ เห็นไหมว่าเดิมนั้นก็คือว่าเขาสั่งซื้อตั้งแต่จุดนี้เนี่ยจุดนี้สั่งซื้อเราก็ถือมาเรื่อยนะครับ ถือมาจนกระทั่งเขามีการพลิกกลับนะครับ สั่งขายวันนี้ก็อาจจะมีการล่วงเร็วหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีการถ้าเกิดเราตั้งเราตั้งขายมาเรื่อยเราตั้ง ขอถือครองมาเรื่อยนะครับ แล้วเราก็ตั้งจุด cut loss ไว้นะครับ ถ้าเกิดเขาต่ำกว่าจุด cut loss เราก็ขายเราก็ได้กำไรนะครับ ได้กำไรอย่างมโหฬารนะครับ ส่วนถ้าจะเข้าอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่เข้าไว้แล้วออกไม่ทันนะครับ ก็มาดูว่าหลังจากที่เขาล่วงลงมานะครับ ก็จะมีการสั่งให้ซื้อใหม่นะครับ ก็ซื้อใหม่แล้วก็ขายในจุดที่ตั้ง cut loss เอาไว้นะครับแล้วดูปัจจุบันก็คือว่าเข้าได้หรือยังนะครับ ก็ยังเห็นว่าคงยังเข้ายังไม่ได้ แต่ประเด็นคือเขามีคำสั่งซื้อตรงนี้แล้วนะครับ นั่นก็คือว่าที่ราคาต่ำสุดที่ หนึ่งจุดส สามสี่ เพราะฉะนั้นก็เข้าที่ หนึ่งจุดสามสี่ แล้วก็รอขึ้นไปนะครับจังหวะก็คือว่ารอสีเขียวเข้ามานะครับให้มีสีเขียวดูเล่นง่ายๆนะครับวิธีการดูกราฟของคุณลุงโฉลกนะครับก็มีสัญญาณการซื้อการขายอย่างง่ายๆถ้าแดงสัตว์สีแดงเราก็ขายยังไม่ซื้อนะครับรอซื้อเมื่อตอนขึ้นสีเหลืองหรือสีเขียวนะครับแค่นั้นเองนะครับอันนี้เราก็จะเล่นง่ายสำหรับหุ้นที่เป็นขนาดเล็กๆนะครับอย่าง U ที่ตัวเราจะอีกตัวก็คือเป็น U P ยู พี เอ นะครับ ยู พี เอ นะครับของหุ้นไทยเรานะครับจะเข้าซื้อได้หรือยังทำไมเขา sideway มานานจังเลยนะครับก็ดูครับว่าถ้ายังไม่มีคำสั่งซื้อเราก็ยังไม่มีสีเขียวเราก็ยังไม่เข้านะครับก็ปล่อยเขาเป็นสีแดงไปนะครับในระหว่างนี้ก็คือว่าถ้าเราจะเลือกเล่นหุ้นเราก็มาลองมาไล่ดูแต่ละตัวในในกราฟนี้นะครับว่าเขาเป็นคำสั่งสีเขียวอย่างเช่น K-Bank นะครับดู K-Bank นะครับ K-Bank ว่าเขาลักษณะตอนนี้เป็นอย่างไรนะครับก็เช่นเดียวกันนะครับก็เป็นสีเขียวขึ้นมาแล้วตอนนี้ก็เป็นช่วงสีแดงนะครับเพราะฉะนั้นช่วงสีแดงยังไม่ยังไม่เขียวเท่าไหร่ก็ยังปล่อยไปก่อนนะครับสำหรับ K-Bank นะครับอันนี้ก็ดูง่ายๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเขาเขียวเขาก็จะขึ้นแบบสีเขียวแบบนี้ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเราก็ปล่อยให้เขา take profit run ไปจนกระทั่งเขามากลับเป็นสีแดงนะครับก็พากันระมัดระวังตัวนะครับต้องยังไงอย่าลืมตั้งจุด cut loss ไว้นะครับแล้วก็หลายๆครั้งที่คุณลุงพยายามแนะนำให้เรารู้จักกันว่าอดออมนะครับเราผันจากการเล่นหุ้นไปเป็นการเล่นคริปโตนะครับเราก็เลือกไปที่ บี ที ซี นะครับยกตัวอย่าง บี ที ซี ตอนนี้เข้าได้หรือยังนะครับ Bitcoin ตอนนี้เข้าได้หรือยังก็ดูเอานะครับว่าเข้าได้หรือยังนะครับก็เห็นก็เขาก็ยังคงเป็นแนวโน้มภาพรวมโดยใหญ่ก็ยังคงเป็นแนวโน้ม sideway down นะครับแม้ว่าจะมีการดีดเป็นช่วงๆนะครับดีดระยะระยะถ้าแบบนี้เราก็รอให้เขาตกลงมาที่ประมาณ สามหมื่น กว่าๆก่อนนะครับตามลักษณะก็คือว่าถ้าเราดูขนาดนี้ก็คือว่าเขากำลังเป็นช่องที่ขยายตัวของขาลงอย่างเต็มที่นะครับฉะนั้นถ้าเป็นขาลงเต็มที่ก็น่าจะลงตกลงมาที่ประมาณสักต่ำกว่าเดิมนะครับก็อยู่ที่ สามหมื่น สามหมื่นแปด สามหมื่นหก สามหมื่นสาม นะครับของราคานะครับของตัวนี้ก็คือ สามหมื่น เหรียญนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ด แปดพัน สี่หมื่นเจ็ด แปดพัน กว่าเหรียญกว่าดอลลาร์นะครับอันนี้ก็วันนี้ก็คงจะเป็นแนวโน้ม sideway ไปด้านข้างถึง sideway down นะครับสำหรับตัว บี ที ซี นะครับถ้าเราดูกันแบบนี้นะครับเราก็ดูไปเรื่อยๆนะครับว่าเราจะอาจจะเล่นหุ้นหรือจะเล่นตัวตัวไหนเราก็มาดูเอานะครับในตัวนี้อย่างเช่นตัว ดูนุสานะครับชอบหุ้นขนาดเล็กนะครับก็จะดูตัวหุ้นที่เป็นขนาดเล็กนะครับเห็นไหมครับว่าเขาสั่งซื้อแล้วก็ปล่อยให้เป็นให้ให้เป็นคำสั่งคำสั่งซื้อนะครับแล้วก็เป็นสีเขียวก็พุ่งขึ้นไปตอนนี้ราคาก็อยู่ที่ ศูนย์จุดหกสอง นะครับว่าสำหรับวันนี้วันศุกร์นะครับก็ยังไม่มีการซื้อขายก็ราคาก็พุ่งขึ้นไปครับสำหรับนุสานะครับก็ยังคงที่มีโอกาสพุ่งขึ้นต่อนะครับสำหรับแนวนี้นะครับเราก็ทำการซื้อตามนะครับพอซื้อตามเสร็จก็ต้องมีการตั้ง cut loss นะครับว่า สมมติว่าเราเข้าที่ ศูนย์จุดหกสอง เราก็ตั้ง cut loss ไว้ที่ ศูนย์จุดหกสาม คือป้องกันการหนีกลับสวิงกลับนะครับคือถ้าเขาลงมาหนักๆนะครับประเด็นนั้นก็คือตั้งไว้ที่ ศูนย์จุด ศูนย์จุดหกศูนย์ ก็ได้นะครับตั้งไว้ แล้วทีนี้ก็ปล่อยให้เขาไหลขึ้นไปทำ profit ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเขาจะมีการหักลงของราคานะครับอย่างรุนแรงนะครับ ก็ทำการขายนะครับมันคือเล่นง่ายๆนะครับ โดยการเขียวเขียวก็ซื้อแดงขายนะครับ อย่างตัวที่เอาตัวใกล้ๆนะครับเป็น เอส ซี บี นะครับ เอส ซี บี นะครับนี่ฮะแดงซื้อเขียวขายเขียวเขียวซื้อแดงขายนะครับเขียวซื้อแดงขายก็อย่างนี้นะจากอาทิตย์ที่แล้วก็เป็นยังคงเป็นสีเขียวอยู่นะครับ เราก็ซื้ออยู่นะครับ ตอนนี้ก็พากันลงกันหมดนะครับ เพราะฉะนั้นก็พากันขายซะเราก็หาหุ้นที่เป็นแนวเด่นๆขึ้นไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับตัวที่เป็นน่าจะมีโอกาสขึ้นเราก็ดูกันนะครับว่า เอ เอส ล่ะเห็นไหมครับแบบนี้ยังคงเป็นสีเขียวก็ซื้อได้นะครับแม้ว่าจะมีการย่อตัวลงมาก็ซื้อได้เพราะเขาอยู่ที่กรอบกลางใหญ่สีเขียวใหญ่ๆนะครับเขียวใหญ่ก็คือสีเขียวหนาตรงนี้นะคือดูจากลักษณะของการสยายตัวของปีกสีเขียวนะครับถ้ายังหนาอยู่เราก็เอาไปรับได้นะครับอันนี้ก็เขาจะมีการสวิงขึ้นสวิงขึ้นสวิงลงราคาก็จะยังคงเป็นลักษณะของถ้าถ้าจะขาย short term ก็ทำกำไรได้นะครับฉะนั้นเราก็เข้าเล่นหุ้นแบบพวกนี้ดีกว่านะครับก็มีโอกาสที่จะได้กำไรมากกว่านะครับอันนี้นี่ก็เป็นแนวโน้มแล้วก็วิธีคิดแล้วก็วิธีการที่วางแผนเทอมในระยะสั้นนะครับที่เราพอจะทำได้นะครับเราก็มีนี่นะเป็นคือเขาเป็น สคริปต์ส่วนตัวของใครของมันที่ advance มาจากของคุณลุงโฉลกเอามา adapt ใช้นะครับของคุณลุงก็ดีอยู่แล้วแต่ประเด็นก็คือว่าเขามีสคริปต์มีวิธีการ adapt ใช้ในลักษณะต่างๆ ก็ปรุงกันไปนะครับนั้นก็รอดูแล้วก็คอยใช้คอยปรับปรุงกันไปครับบอกสัญญาณอย่างงู้นสัญญาณอย่างนี้มานะครับอันนี้ก็เป็นแนวโน้มนะครับแล้วก็วิธีการที่จะเลือกใช้งานกราฟเทคนิคโดยตัวใช้กราฟใช้แอปพลิเคชันของ TradingView นะครับ อันนี้คือแอปพลิเคชันของ TradingView นะครับ ก็จะมีเมนูต่างๆให้เราดูนะครับ ก็มีจะมีข่าวมีอะไรต่างๆมานะครับ ให้เราได้ศึกษาได้ประมาณนี้นะครับ ก็มีไอเดียการเทรด มีให้วิธีการให้เรียนรู้นะครับ ว่าจะเทรดยังไงรู้ลักษณะมีข้อมูลมีแนวทางนะครับ ว่าจะทำกำไรแต่ละเหรียญแต่ละอะไรยังไงนะครับในตัวแอปพลิเคชันนี้นะครับ ส่วนชาร์ตก็จะเป็นแนวนี้นะครับ ประเด็นสำคัญก็คือว่าเล่นได้ถ้าสีเขียวนะครับ ถ้าสีแดงก็ขายแค่นั้นเองนะครับในในพวกนี้ก็คือว่าอย่างเช่น บี ที ซี นี่นะครับก็ ที เอช บี นะครับใส่เข้าไปก็จะเป็นของ Bitkub นะครับยังคงเป็นสีแดงก็ยังไม่ค่อยเข้ายังไม่เข้านะครับ ก็ปล่อยให้เขาจนกว่าเราก็วางมือจากตรงนี้ไปแล้วครับ ก็รอให้เขาสีเขียวนะครับรอให้เขามีลักษณะกลับตัวของเส้นสีเขียวขึ้นมานะครับ อย่างตรงนี้นะครับ มีการกลับตัวของสีเขียวเข้ามานะครับ เมื่อกลับตัวเขาก็จะ take เขียวไปเรื่อยๆนะครับ เราก็ปล่อยเขา run ไปเรื่อยหรือเราจะซื้อเพิ่มหรือซื้อแล้วแต่ท่านที่จะมีมี money management นะครับ มีวิธีการที่จะ management ในการใช้เงินลงทุนให้เป็นประโยชน์ จะมีการบวกหลายเท่าขึ้นไปนะครับ ก็จะช่วยให้เราทำกำไรได้มากขึ้นนะครับในการลงทุนนะครับคืออย่างถ้า เป็นเหรียญอื่นบ้างนะครับ เป็น ETH ที เอช บี อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นของ Bitkub เช่นเดียวกัน ซึ่งตอนนี้ก็ยังคงเป็นสีเหลืองนะครับ ก็มีโอกาสที่จะ สวิงขึ้นสวิงลงก็ sideway ไปด้านข้างนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนเป็น Ethereum Ethereum นะครับ ก็น่าสนใจนะครับ อันนี้ก็เป็นจังหวะที่ยังลุ่มๆดอนนะครับ ว่าจะขึ้นหรือจะลงนะครับ ก็ยังคง sideway นะครับ นี่ก็เป็นโอกาสให้เสี่ยงนะครับ ให้นักลงทุนมาลงทุนแบบวิธีการเสี่ยงๆ เช่นว่าเข้าตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งสี่ศูนย์เจ็ดสี่ รอให้มันสวิงขึ้นไปที่ หนึ่งห้าห้า อะไรพวกนี้ แล้วก็ทำการดูแนวโน้มอีกทีว่าจะขายดีหรือไม่ขายดีทำกำไรได้พอใจหรือยังนะครับ อันนี้ก็เป็นแนววิธีการที่ดูง่ายๆนะครับ ถ้าจะเล่นหุ้นนะครับสำหรับนักลงทุนที่ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับ ก็ดูว่าถ้าสีเขียวเราก็ซื้อนะครับ ถ้าสีแดงเราก็ขาย อย่าไปคิดมากอะไรนะครับ ประเด็นก็มีอยู่แค่นี้นะครับ สีเขียวซื้อสีแดงขายได้กำไรนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวคิดของคุณลุงโฉลกนะครับที่แนะนำมานะครับ ก็เลือกเล่นตัวที่สามารถที่จะทำกำไรได้นะครับให้ท่านยังเล่นได้อย่างสบายใจนะครับ อย่าไปมัวคิดว่าโอ้ยลงไปเท่านี้จะต้องอ่านอย่างงู้นอย่างนี้นะครับนะนี่ไม่จำเป็นนะครับ เราก็ต้องดูที่เขามีสีเขียวหรือเปล่า เป็นจำเป็นลักษณะแนวเทรดเป็นสีเขียวนะครับ ก็ซื้อไปนะครับ ก่อนที่เขาจะมาเป็นสีแดงนะครับ เราก็ขายทำกำไรไป ถ้าสมมุติว่าซื้อจากจุดนี้ถึงตรงจุดนี้ก็ได้หลายเด้งแล้วนะครับ น่าจะพึงพอใจในกำไรที่ได้มานะครับ นี่ก็เป็นเทคนิคนะครับในการใช้นะครับโปรแกรมตัวนี้ก็คือโปรแกรม TradingView นะครับใช้ได้ทั้งเว็บเบราว์เซอร์ธรรมดานะครับ เปิดกับ MacBook หรือเปิดกับตระกูล Mac นะครับก็ได้นะครับ เราก็จะใช้กับตัว พี ซี ธรรมดาก็ได้นะครับ ใช้ tradingview dot com อะไรก็ใช้ได้ฟรีๆก็ใช้ในแอปก็จะไม่มีโฆษณาใดๆนะครับ อันนี้ก็คือว่าไม่ได้ซื้อไม่ได้อะไรไว้นะครับ คือถ้าใช้แบบไม่มีโฆษณาก็เปิดใช้ในแอปได้เลยนะครับ ก็เป็นสมัครเป็นสมาชิกอะไรก็ปกติก็มาเปิดในแอปก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ไม่เราก็ใส่ อินดิเคเตอร์ ใส่อะไรได้ตามที่เราพึงพอใจนะครับ โดยที่มากก็ประมาณ สามสี่ อินดิเคเตอร์ นะครับ ที่เขายอมรับได้นะครับนี่เราก็ประมาณนี้นะครับ ดูอีกเหรียญนะครับ ดอก ที เอช บี ใส่ ที เอช บี เพราะว่าต้องการให้เป็น Bitkub นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นขาลงอย่างชัดเจน คือถ้าเป็นสีแดงนี่คือลงอย่างเดียวนะครับ ถ้าเป็นสีเขียวยังมีโอกาสขึ้นได้ตังค์นะครับ เพราะฉะนั้นถามว่า Dogecoin ช่วงนี้ทำยังไงก็ลงอย่างเดียวก็รอช้อนอย่างเดียวนะครับ จังหวะเขาลงต่ำสุดก็อยู่ที่ประมาณ ห้าจุดห้าจุดหก ก็จะลงประมาณนี้นะครับสำหรับ Dogecoin นะครับ ลงประมาณนี้เราก็ช้อนอย่างเดียวนะ เนื่องจากว่ายิ่งต่ำยิ่งยิ่งซื้อยิ่งมีกำไรนะครับ เหมือนกับเทสลานะครับเทสลาเจ้าของเทสลาคือ ซี อี โอ ของเทสลานะเขาเขาถามเขาถามคนใน Twitter ว่าเขาขาย สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อมาจ่ายชำระนู่นชำระนี่ได้ไหม ก็ทุกคนก็บอกว่าขายเถอะ แล้วพอขายเสร็จราคาหุ้นก็ร่วงปุ๊บ ปุ๊บลงมานะครับของเทสลาแต่ประเด็นคือเมื่อเขาเป็นนักลงทุนเราก็เข้าใจในการลงทุนก็คือว่าตลาด panic panic แล้วก็พากันขายหุ้นเทสลาลงมาแน่นอนว่าทุกอย่างการการทำงานทำเงินทุกอย่างยังคงที่แต่ประเด็นคือทุกคนพากันขายราคาหุ้นต่ำสุดแน่นอนพอเขาเขาเห็นตรงนี้เขาก็เข้ากลับไปซื้อหรือเขาขาย สิบเปอร์เซ็นต์ เขากลับเข้าไปซื้อมากกว่าเดิมหรือคืนมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ในราคาที่หุ้นต่ำกว่าเดิมเข้าใจไหมหมายความว่าราคาหุ้นอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทอย่างเงี้ยเขาขายไป สิบเปอร์เซ็นต์ ลดราคาก็ลดลงมาเหลือแค่หนึ่งร้อยสิบ บาทพอหนึ่งร้อยสิบ บาทเขาก็ซื้อกลับเข้าไปซื้อกลับในราคาที่หนึ่งก็คือหุ้นยังคงมีฐานะดีการบริหารงานที่ดีมีการทำกำไรต่อเนื่องมีการสะสมกำไรมีอนาคตที่ดีเขาก็เข้ากลับไปซื้อราคาก็สรุปคือเขาได้งวดนี้คือเขาขายไปแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เขากลับเข้ามาซื้อมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ในราคาที่ต่ำกว่าเดิมซื้อหุ้นในราคาถูกนี่นะคือจังหวะของนักลงทุนที่ดีเป็นแนวคิดที่อ่ามันสุดยอดมากนะครับไม่มันเราไม่เหมือนไม่เหมือนกับขอยกตัวอย่างของเช่นหุ้นของ Beauty ของไทยนะยกตัวอย่างหุ้น Beauty ของไทยนะคือหุ้น Beauty คือเจ้าของก็ขายเหมือนกันเสร็จราคาก็ลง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 ไปต่ำกว่าหนึ่งบาทเขาก็มาช้อนซื้อกับนั้นมันไม่ได้นะเพราะว่าจากลักษณะของคือเขาเป็นเจ้าของขายหุ้นก็คือเหมือนคนคนทิ้งหุ้นเมื่อทิ้งหุ้นราคาก็มันหุ้นก็ไม่มีราคาไม่มีอะไรความหมายถึงจะบริหารงานดียังไงราคาก็ยังไม่กลับมาอันนี้ก็เป็นอีกแนวทางนึงซึ่งซึ่งยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆนะครับซึ่งมันแตกต่างกันกับหุ้นเทสลานะครับคือถ้าเทสลาราคาลงร่วงแป๊บเดียวเนี่ยมันก็เหมือนกับเราเข้าไปซื้อช้อนซื้อของถูกไว้นะครับนี่ก็คือแนวคิดและนโยบายต่างนะที่เข้ามาในการซื้อเราก็ต้องมีการเสริมสะเสริมทักษะต่างๆแนวคิดต่างๆของเรานะครับให้ดูให้รู้ถึงแนวทางการทำกำไรการ short การทำอะไรพวกนี้นะครับมันจะต้องมีวิธีการแล้วมีมีตัวอย่างให้เราดูเห็นเห็นชัดๆนะครับว่าจะต้องทำยังไงนะครับวันนี้ก็เป็นการเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับถ้าถูกใจยังไงนะครับหรือต้องการยังไงก็กรุณาบอกให้ทราบด้วยนะครับก็ขอบพระคุณมากครับ